เนี่ยครับต้นสักอยู่ด้านหลังของแนวแปลงที่ดินเลยนะครับผมล้อมรั้วให้เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วแล้วเรื่องของดินเนี่ยดำดีมากนะครับผม แปลงทางด้านนู้นครับปิดการขายไปแล้วแปลงนู้นคือแปลง เอ สี่ นะที่ผมเรียกแปลงที่ผมยืนอยู่เนี่ยคือแปลง เอ สาม แล้วก็ด้านหน้าของแปลงครับนู่นเลยวิวเขาครับเขาลังเสือนะครับอันนั้นเป็นมอเขาเล็กๆครับผมแต่ว่าของเราอ่ะอยู่บนพื้นที่สูงนะครับสูงจากถนนหลักเนี่ยน่าจะประมาณห้าเมตรได้อันนู้นคือด้านหน้าครับผม เนี่ยแปลง เอ สาม ยังเหลืออยู่นะครับแล้วก็แปลง เอ สอง ครับยังเหลืออยู่เช่นกันส่วนแปลงที่ติดกับบ้านคนเพื่อนบ้านนะครับ เอ หนึ่ง อันนั้นขายไปแล้ว ถ้ากับว่าเหลืออยู่สองแปลงนะครับสองแปลงนี้เท่านั้นนะครับกับที่ดินแบ่งขายหนึ่งไร่หกสิบตารางวาราคาแปลงละ ห้าแสนห้าหมื่น ครับหนึ่งไร่หกสิบตารางวา ห้าแสนห้าหมื่น นะครับพร้อมน้ำประปาไฟฟ้านะครับ ดินดำดีมากนะครับผม ศูนย์ เก้า สอง สอง หก สาม ห้า ห้า หก สามครับกับที่ดินแบ่งขายในแปลงนี้ อำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรีครับแล้วก็ตามไปกดติดตามกันในช่อง YouTube ครับบ้านและที่ดินทำเลดีซื้อขายที่ดินราชบุรีและทั่วไทยครับ
ว้าว